สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอิตาเลียนโซดากันนะครับ ในช่วง 1 Minute 1 Menu เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับ เทไซรัปแดงมะนาว 30 ml ใส่แก้วแล้วพักไว้นะครับ ตามด้วยไซรัปน้ำผึ้งมะนาว 10 ml แล้วก็โซดาอีก 60 ml ครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วเราก็ตักน้ำแข็งใส่แก้วให้เต็มเลย แล้วก็ค่อยๆเทนะครับ น้ำผึ้งมะนาวที่เราผสมไว้นะครับ ลงไปได้เลย ต่อไปนะครับเทไซรัปเมลอน 5 ml ตามด้วยโซดาอีก 90 ml แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ เทลงบนชั้นบนได้เลย ค่อยๆเทนะครับ จะได้เป็น layer สวยๆนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ ตกแต่งสักนิดนึงนะครับ ด้วยลูกเชอร์รี่ ใบมิ้นท์แล้วก็เลมอนหั่นบางนะครับ แค่นี้ก็สวยงามมากๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ 1 นาทีกับ 1 เมนูจากเต็งหนึ่งนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ